สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ 2566 นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ ติดตามชม เพจตลอนชมวัวลาน เพจตลอนเที่ยวทั่วไทย แล้วก็ YouTube ช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยนะครับ ที่กรุณาติดตามชมแล้วก็ติดตามชมคลิปกันตลอด ปี 2565 นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ซึ่งทางผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปแรก ของปี 2566 นะครับ ก็ พาทุกท่านไปชมแม่เหล่าวัวลาน ของ จังหวัดเพชรบุรีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเขาย้อยนะครับ เจ้านี้เนี่ยผมก็ เคยพูดคุยกับท่านมาครั้งหนึ่งแล้วครับ นานมาแล้วครับ ซึ่ง ตอนนั้นก็ ยังไม่ได้ เจาะลึก แล้วก็ไม่ได้ไปชม แม่เหล่าวัวลานที่บ้านของท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ แล้วก็เป็นคลิปแรกของปี 2566 นะครับ ก็จะพาทุกท่านไปชมแม่เหล่าวัวลานของเจ้านี้นะครับ ว่า แม่เหล่าวัวลานของท่านเนี่ย ได้แม่เหล่ามาจากไหนบ้าง แล้วก็เป็น แม่เหล่าที่ ดังๆหรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็ จะพาทุกท่านไปชมวันนี้แหละครับ ฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแม่เหล่าวัวลานที่ จะพาทุกท่านไปชมในวันนี้นะครับ ก็คือแม่เราอยู่ที่บ้าน หนองคอกวัวนะครับ เป็นของ เสี่ยวัฒน์นะครับ เสี่ยวัฒน์ หลังศาลหรือสุวัฒน์ปีแก้วนะครับ ซึ่ง ก็ ครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น คลิปแรกตามที่บอกนะครับ ในต้นปี 2566 นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยนะครับพาทุกท่าน มาชม วัวลานแล้วก็แม่เหล่าวัวลานของจังหวัดเพชรบุรีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่บ้านหนองคอกวัวนะครับ อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ในทีมงานอีกทีมงานหนึ่งก็คือทีมงานในการออกลานนี่ใช้ชื่อว่าอะไรครับ
วัดหลังสางครับ
วัดหลังศาลนะครับ
วัดหลังสาง
ท่านนี้คือวัดนะครับสวัสดีครับเสี่ยวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกเสี่ยวัฒน์นะครับเนาะ
นายวิศวัตง่าย
ก็ ถือว่าเป็นเทปแรกในปี 2566 นะครับที่มานั่งคุยกับทางเสี่ยวัฒน์ซึ่งเสี่ยวัฒน์เนี่ยเคยคุยกันครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ที่บ้านของเสี่ย
พี่อาร์ต
อาจนะครับ
อาร์ต
หนองคอกวัวซึ่งท่านก็เป็น มีแม่เหล่า วัว
เวลาวัวประกวด
วัวลานวัวประกวด
ใช่
จะเน้นที่วัวประกวดมากกว่าเนาะ
วัวประกวด วัวประกวด
ซึ่งก็มีเหล่าวัวประกวดมีเยอะพอสมควร ซึ่งได้ ท่านที่ติดตามชมคลิปผมก็น่าจะได้เห็นแล้วว่ามีจำนวนมากพอสมควร
เยอะนะ
เยอะเยอะพอสมควรตอนนี้ก็คงเยอะเหมือนเดิมเนาะ
ปกติ
ปกติเหมือนเดิมเนาะก็นะครับ ครับก็ทาง ช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยวัฒน์มากๆนะครับ ที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาทำงานถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับ วัวลานแล้วก็พาไปชมแม่เหล่าวัวลานเนาะ
ได้ครับพาชม
นะครับขอบคุณ มากนะครับ คงต้องคุยกันทั่วไปก่อนนะครับก็คง ว่าเพชรบุรีเรื่องวัวลานนี่เราก็เล่นกันมานานแล้วเนาะเล่นกันตั้งแต่ไหนแต่ไร
นานครับ นานมาก
จะเล่นตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
วัดเหมือนกัน วัด
ไม่รู้จะกี่ปีกี่ปีก็เล่นนาน
นานเล่นกันมานานเลยเนาะ
อยู่กับวัวแต่เล็กแต่น้อยแหละ เกิดมาก็เจอแล้วนะบนบ้านเราบ้านเน่าเนี่ย
ใช่เพชรบุรีนี่แทบทุก
ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนน้อยหลังมาก
ทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ ครับ ที่ไม่เล่นนะเนาะ
ใช่น้อยหลังมาก มีเล็กมีน้อยมีทุกบ้านครับแต่นี้นะเขตนี้มีทุกบ้าน
สมัยที่รุ่นก่อนนู้นที่สมัยรุ่นพ่อเล่นมีวัวดังๆของเสี่ยวัฒน์ของพ่อเสี่ยวัฒน์
เมื่อก่อนเป็นสมัครเป็นของปูมากกว่า
ของปู่ใช่ไหม มี
ของลุงมากกว่าลุงของลุงของปูมากกว่า
เลอ
พ่อผมไม่ค่อยถนัดอะไร
เลอ
พ่อถนัดไกล
อ๋อ
พ่อถนัด ผมไปอยู่กับพวกพวกลุงพวกอะไร
เลอแต่เด็กๆเลยเนาะตอนนี้เนาะ
แต่เด็กพวกลุงพวกพี่พวกอะไรเขาเล่นกันเป็นวัว
แล้วสมัยนู้นมีวัว ดังๆไหมสมัยปู่
ไม่ปูพวกลุงนั่นจะเป็น เขตนั้นจะเป็นวัวกระพายมากกว่าสมัยนั้นตอนนั้นน่ะดังในวัวกระพายมาวัวกระพายดังคือดังมาก แต่ก็มาเปลี่ยนเล่นเพชรเล่นคอเล่นอะไรกัน ได้ตัวนะ
ไอตัวที่มีชื่อเสียงนะ
ได้ตัวมากเลย
แล้ววัวพวกนั้นได้มาจากที่หรือไปหาทั่วไป
ก็เป็นวัวดั้งเดิมครับ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมมาทางนั้นนะครับวัวดั้งเดิม
เพราะว่าสมัยก่อนนี่ก็
ก็ไม่ได้หาซื้อในไหนกันมากมาย
เพราะว่าเอาวัวไปทำนาเนาะเอาวัวทำนามาเล่นวัวลาน
ใช่เปลี่ยน นั่นแหละพอเวลาหลุดหน้านาก็เอ้า
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เนาะ
เข้าหน้าเอาแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วสมัยเสี่ยวัฒน์โตแล้ว ที่วัดมีวัว เยอะไหมตอนที่โตแล้วที่ว่า เล่นวัวลานเป็นเรื่องเป็นราวจริงจัง
เยอะไหมอ่ะ
อืม
ก็มี ถ้าวัวแบบวัวเราเลี้ยงเองก็มีเป็นร้อยมานะร้อยร้อยกว่า
อืม
ตอนนั้นนะ
ปลูกให้เราเนี่ย
พวกแม่เราก็เยอะ
อืมอืม
คือว่าก็ มีโผล่มาเรื่อยทุกปี
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นดังจริงๆเป็นเราที่ว่าเล่นกันจริงๆคือเราลุงเป็นห้องลุงเบื้อยคือเราตะเบื้อยที่เขาว่ากันนะ
อืม อ๋อ
ตะเบื้อยเป็นห้องลุง
อื
แล้ว
ม
ก็สานต่อนะพูดง่ายๆสานต่อเขาให้มามั่งอะไรมั่งเก็บสะสมกันมา
อืม
ก็เลย จุดเริ่มต้นโบราณเราเรื่อย
อ๋อ
ที่ว่า จะดังขึ้นมาที่ว่าจะทำให้ชื่อเสียงขึ้นมาได้ไอ้นอกนั้นก็คือปะปะปลายไป
อืม อืม อืม
ไป
เราลูกเบื้อยนี่ปัจจุบันยังมีไหม
มีครับ ยังเหลืออยู่
ของเสวัตเองนะ มีอยู่กี่ตัว
ก็เหลืออยู่ไม่หลายตัวละไม่หลายตัว
เหรอ
หลายตัวก็คัดไว้มั่งเลี้ยงไว้มั่งคนต้องปันคนนี้ปันมั่งก็ยังพอเหลือมั่ง
อืม
แต่ส่วนมากพวกก็จะแบ่งเกือบหมดแล้ว
เหรอ
เหลือไม่เยอะ
แล้ว มีวัวที่มีชื่อเสียงออกไปเยอะไหมโอ้
เราลุงด้วยดั้งเดิมก็เป็นพวกเรื่องทองคำเรื่องทองคำอะไรมาแล้วก็มาเรื่อยๆมาเป็นพวกม้าขาวพวกอะไรนี่เราเรื่องนั้น
อื
ม้าแดงม้าขาว
ม
มันก็ ดังมาเรื่อยๆดังลงทุกปีครับ
เหรอ
มีทุกปี จนมาปีเนี้ยมาปีนี้ดังมากๆคือไอ้ตัวนี้ อยู่กับกระบะซิ่งอะครับ
อ๋อ
จ็อกเกอร์ตอนนี้นะจ็อกเกอร์
เหรอ
หน้ากากจ็อกเกอร์
อื
เราด้วย
มบาซิ่งไล่ส้มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ของเสียฮอต
อ๋อเหรอ
เสียฮอต
อืม
เสียฮอต
อายุวัวเท่าไหร่อายุ ที่ว่าจ็อกเกอร์ในจ็อกเกอร์
ไม่เกิน น่าจะ3-4 ปี
อ๋อกำลัง
ก็ไม่เกินกำลังนุ่มกำลังเล่นเลยกำลังรุ่งไม่เก
รุ่งเลยเนาะ อืมิเขาได้มาจากไหน
น ก็
ไม่ถึง
ซื้อเนี่ยไปซื้อ
ของเสียวัดเลยเหรอ
ครับ
เหรอ
ซื้อไป ตัวนี้จะเป็นเราเบื้อยชุดแรก
อ๋อผมคิดว่าได้จากคอกอื่นเป็นของลุงเบื้อยที่ไปอยู่คอกอื่นนะไม่
ชุดแรกเป็น ตัวนี้เป็นแม่วัวของน้องชาย ของน้องชายคือน้องชายตัวนี้เนี่ย
อืม
ถ้าจะมีเยอะกับเพื่อนก็คือ ติ๊กน้องเขาวัว น้องติ๊ก
อืม
ติ๊กนี่คือ ต้นตำรับเหมือนกันนะ
เหรอ
ต้นตำรับเราเบื้อยเลยนะ
เหรอ เหรอ
ที่ว่าจะมีเยอะกว่าเขาในเขตนี้
เหรอ ตอนนี้เราลูกเบื้อยเนี่ยไป มีอยู่กี่เจ้าเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ที่นี่แหละ
ที่ไปแล้วตอนนี้พอจะพอที่พอที่พอรู้อ่ะ
ไปเยอะมากครับถ้าว่าไปแต่ที่อื่นนะมันไปเยอะมากครับไปเยอะ
เหรอ เหรอ
เยอะกันมากเลยครับ โอ้เยอะเลยนะแต่พูดถึงว่าไปกันแต่ช่วงหลังนะที่ว่ามาปั่นเยอะๆนี่คือพี่เอฟราชวิถี
เออ
พี่เอฟราชวิถีที่มาเพิ่งมาปั่นไปเนี่ย
อืม
ปั่นไปชุดหลังๆปั่นเยอะมาก
กี่ตัวจอ
โอ้ไปเป็นสิบ
เหรอ
ปั่นไปเป็นสิบ
ปันจากคอกไหน
ก็คอกผมมั่งคอกน้องชายมั่ง
อ๋อหลายๆคอก
คือว่าชี้เป้ากันเลย ชี้เอาชัดๆกันเลย
อ๋อ เราตะเบื้อยอยู่ตรงไหนก็ไปเขาไปตามดูเอาเลย
ใช่ตามดูตามชี้กันเลย
อยากได้ตัวไหนก็เอาไปเลย
ใช่
อืม
คือเรียกเขาจะซื้อแบบชัดๆเลย
เราไอเนี่ยถือว่าเป็นเหล่าดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยเนาะไม่ได้เอามาจากที่อื่นเลย
ดั้งเดิมครับ
โอ้ก็ถือว่า
ปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงกันมาแต่นี่มันพอมาดังขึ้นมามาอยู่กับลุง ด้วยก็เลยเป็นเราด้วย นะพูดถึงนะ
อืม โอ้ โหก็ถือว่าเป็นเราอีกเราหนึ่งที่คนรู้จักอะโบราณ
รู้จักนานมาก
เนอะ
ต้องบอกว่านานมาก
โอ้แต่ผม ไม่แน่ใจนะหรือว่า
ไปเยอะทุกวันโน้ตบ้านนอกก็มาเอาไป
เออ
หลายคนหลายคนมากทั้งเนื้อทั้งอะไรด้วยกระจายกระจายไปทั่ว เริ่มกระจายไปทั่ว
ที่โบราณที่ดังก่อนโจ๊กเกอร์มีไหมเราลุงเบ้ยเนี่ย
มีไหมก็ หมาขาว
หมาขาว
ต้นชุดแรกๆหมาขาว แล้วก็มา พวกหมาแดง
เอออย่างที่บอกเมื่อกี้หมาแดง
หมาแดง
คุณคนนี้ไปอยู่ที่ไหนหมาขาวหมาแดงอยู่ที่ไหนตอนนี้
ก็ขายกันไปครับ
นานนานอย่างพวกนี้
นานนานขายกันไป
ถึง10 ปีไหม
ไม่น่าจะหมาขาวน่าจะถึงหมาขาว
อืม
แล้วก็มันจะมีหลายๆชุดครับมันจะมีทุกปีครับ
เหรอ
แล้วก็มีที่ว่าตัวผู้ขายขาย ม้าแดงตัวม้าแดงเล็กที่อยู่ตรงอาร์ตก็จะ ที่อาร์ตขาย200,000ให้ขายน้อย
อ๋อ
แต่ก็เราเบี้ย
เหรอ
ครับ
ก็เอามาจากคอกนี้แหละคอกวัดนี่นะ
ใช่ครับเราเบี้ยทั้งหมดต้นตำรับเราเบี้ยทั้งหมด
โอ้ก็ถือว่าท่านผู้ชมถือว่า เป็นเหล่าอีกเหล่าหนึ่งนะครับที่ผมก็เพิ่งทราบว่าเป็น เหล่า ที่วงการโบราณก็คือเหล่าลุงเบื้อยเนาะเหล่าลุงเบื้อย ต้นตำรับอยู่ที่สองคอกวัวนี่แหละ
ไม่มีที่อื่นแน่นอนตัวนี้ก็มีไปทั่วครับไปทั่ว
อืม
แกเป็นคนบางครั้งก็มี
อืมอืมอืม
แกไปหาก็ชอบ เล่นดี
ก็ถือว่า ผมโชคดีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาเจอเหล่าโบราณครับของเพชรบุรีอีกคอกหนึ่งนะครับเหล่าลูกเบื้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็เพิ่งทราบวันนี้จากเสี่ยวัฒน์นี่แหละวันนี้แหละครับว่าเป็นเหล่าอีกคอกหนึ่งที่วงการโบราณเขารู้จักอ่ะ
รู้จักกัน
รู้จักเพชรบุรีรู้จักเลย
รู้จักกันเลย
นะรู้จักกันเลยนะ
ก็ มันจะมีดีขึ้นมาทุกๆปี
โอ้ มีดีทุกปีอ่ะพูดง่ายๆมี อย่างล่าสุดในการที่บอกว่าจ็อกเกอร์นะ
ครับโจ๊กเกอร์นี่กำลังแรงมากตัวนี้กำลังแรง
อยู่ที่สอกระบะซิ่งเลยนะ
อยู่เซียฮอต
อืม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 เขาได้ไม่นาน
ได้ตั้งแต่
ลูกแอร์หรือเปล่า
ลูกรุ่น จะลูกรุ่นโตจะโตกันนี้ครับจะโตผม
โอ้ ไอตอนสะพายเรียบร้อย
คือซ้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เริ่มซ้อมแล้วเริ่มจะมีแวว
อืม
ก็เลยปั่นกันไปปั่นน้องชายปั่นน้องนุ่มไป
อืม เหรอ
ก็พาไปเลี้ยงกันอยู่ที่เดิม
อื
มาที่แรก
ม อืม บาร์ไหนปัจจุบันเนี่ยจำได้ไหม
บาลองบาลอง
บาร์รองใช่ไหม
ตอนนี้คือบาลอง
เนอะเป็นไงพอจะรู้ว่าการแข่งขันของมันกี่ไฟต์กี่อะไรพอจะ
ช่วงไฟหลัง
พอรู้ไหมพอรู้ไหม
สองสามไฟนี่เขาเด่นมากเลยนะสองสามไฟ
เนอะ ชนะเอาง่าย
ชนะสวยชนะตัวดีๆนั่นเนี่ย
เนอะ เนอะ
เป็นวัวเล็กที่มาก ที่น่ากลัว
ดาวรุ่งอ่ะพูดง่ายดาวรุ่ง
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่งต่อไปดาวรุ่ง
อืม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 โหเจอทุกเจอเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันกับไอ้
อ๋อก็คอไลน์
เออคอไลน์คอไลน์อ่ะเออโทษทีคอไลน์เป็นไงเขารุ่นเดียวกันใช่ไหมว่ารุ่นเดียวกันนะ
คอไลน์คอไลน์ น่าจะ อ่อนกว่า
คอลายอ่อนกว่าหรือว่าไอ้
ไอ้
จ็อกเกอร์อ่อนกว่า
น่าจะอ่อนกว่าน่าจะเป็นวัวที่อายุน้อยกว่า
เลอ คอลายนะของคอลายของ
โกรวย
โกรวยนะครับโทษทีท่านผู้ชม
เก่งมาก
เก่งมากคอลายนี่เก่งมากยอมรับทุกคนยอมรับเลยเนาะ
ยอมรับเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากเลย
มีโอกาสจะเจอกันไหมคิดว่า
คงจะไม่คู่นี้คงจะไม่
นะครับท่านผู้ชม ที่ถามเนี่ยไม่ได้ถามเจ้าของครับเป็นถามเป็นเจ้าของเดิมอะพูดง่าย
คงจะไม่
ไม่คงไม่เจอกันเลยเนาะ อ๋อ ก็อยู่ที่สายด้วยกันนะพูดสายด้วยกัน โจ๊กเกอร์นอกจากโจ๊กเกอร์แล้วมีอะไรอีก ที่ว่า เห็นในลุงเบ้ยเนี่ยที่ว่าญาติที่อยู่คอกอื่นด้วยเจ้า
มันเป็นวัวที่ว่ากำลังเริ่มจะมีแววขึ้นมากันทั้งนั้นเลยครับ เพราะส่วนมากจะเป็น ตอนนี้จะเป็นว่าเป็นเหมือนธุรกิจเดียวแหละพวกผมอะเอาง่ายๆเป็นมาปลูกปั้นกันอย่างเดียว
อ๋อก็คือปั้นวัวขายอ่ะพูดง่าย
ปลูกปั้นเป็นธุรกิจ
ก็คือเป็น เป็นง่ายมีเหล่าดีๆก็มาปั้นแล้วก็ใครสนใจก็แบ่งไปได้ไปได้เลย
ไม่ได้เก็บไป
ไม่เก็บไปเลย
คือชอบใจตัวไหน ถ้าเป็นคำว่า ราคาตรงนั้นก็แบ่งกันแล้วครับแบ่ง ไม่ได้ยึดติดอะไรมาก จะเป็นทำธุรกิจไปเฉย
ก็คือเราคือในแนวเราก็แนวนี้พูดง่ายแนวนี้คือปั้นวัว
ใช่ ถึงอยู่ได้
ปั้นวัวพูดง่ายปั้นวัว ปั้นวัวใครสนใจก็มาชมมาแล้วก็
เอาไปพอมีแววกันเอาไปกันนะครับ แล้วที่ทางนั้นได้ลูกเกลือทางนั้น
เยอะแยะเอาดู กำลัง
เริ่มซ้อม
ซ้อมยัง
ซ้อมแล้วเริ่มจะเล่นได้มั่งแล้วอะไร
เลย สนามจริงยังนะสนามจริง ยังสนามซ้อมเนี่ยโอเคเลยใช่ไหม
เริ่มจะมีแววขึ้นมาแล้ว นะครับแบบนี้นะครับปั้นเรื่อยๆตัวไหนใครสนใจด้วยเข้าตาใครก็เขาก็แบ่งกันไป
เพราะว่าตามท่านผู้ชมเสี่ยวัฒน์นี่ก็จะ ถ้าขายวัวตัวไหนก็จะมีการโพสต์ลงนะจะเห็นออกไปเรื่อยมาเรื่อยบ่อยบ่อยมากบ่อยมากครับ เมื่อปีที่แล้วบ่อยมากผมเห็นแล้วบ่อยบ่อย
ใช่ตัว
ก็เลยผมก็เลยสนใจอยากมาดูว่าเป็นไงก็ถือว่าโอกาสดีวันเนี้ย
ไปดีๆไล่ตัว
ดีๆหลายตัวใช่ไหม
ไปดีๆไล่ตัวขึ้นอยู่ก็จะไปตกอยู่กับมือใครเนี่ยผมนะ ไปอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างจะเป็นเก่งมันก็มีชื่อมีเสียงขึ้นมาได้อยู่นะ อยู่กับคนที่ว่า บุกอย่างเดียวก็ไม่ไหว นะมันก็ไม่ไหววัวอยู่กับคนปั้นด้วย คนรับช่วงต่อ
ใช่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  ก็หมายถึงว่าที่นี่เนี่ยมีเจ้าเดียวเนี่ยของลุงเบยเจ้าเดียวไม่มีเจ้าอื่นมาปนเลยใช่ไหม
ไม่มีเจ้าว่าไม่มี
แล้วพ่อวัว
พ่อวัวนี่ก็ คีนี่เขาก็เน้นวัวสวย พ่อวัวจะไม่ค่อยเน้นไม่เน้นเราเท่าไหร่นะพวก
เ
ครับเรื่องจริงไม่ค่อยจะเน้นเราเท่าไหร่เน้นความสวย
มีความสวยเอามาผสมกับแม่เรา
ใช่เน้นแม่มากกว่าเน้นแม่เลย คือดั้งเดิมเน้นแม่สายเลือด
แต่พ่อเนี่ยก็เน้นความสวยพอมาผสมก็จะได้ความสวยด้วย
ความสวยด้วย
สวยด้วยแล้วก็เล่นล้านด้วย
ลานด้วย ลานด้วยมันก็จะดูดีไปอีกแบบนึง
เออใช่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 
ดูดี อย่างน้อยก็น่ามองนะ
วัว ใช่ใช่วัวลานตัวไหนที่สวยด้วย
มีราคา
โอ้ราคามันจะต่างกันลิบลับกับวัวที่ว่าไม่ค่อยสวยอ่ะพูดตรงๆนะพูดตรงๆกันเนี่ย
ต่าง ความ ความสวยมันดึงได้เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ดึงได้เยอะครับจะเน้นให้มันสวยด้วย
อืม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  วัวจากคอกของเสี่ยวัฒน์นี่ออกไปเยอะไหมหมายถึงวัวลานนะ
เยอะมาเยอะนะ
ประมาณกี่ตัว
โอ้ ย้ายพูดว่ากี่ตัว
<laughs> กี่ร้อยอะ
<laughs> มันไปทุกปีปีละหลายๆตัวไปอยู่คนนู้นมั่งคนนี้มั่ง
เลย เล
มันไปทั่วหมดครับมันไปทั่วครับปั่นกันไปเล่น
ย อืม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 โอ้ก็ถือว่า เป็นคอกวัวลานอีกคอกหนึ่งนะครับคอกของลูกเบื้อยเลยนะ
หมดเลย
อืม ต้นตำรับก็อยู่ที่หนองคอกวัวนี่นะครับนี่ครับผมก็เพิ่งทราบวันนี้นะครับ ว่าเพชรบุรีของเราก็มีเราดีอีกเราหนึ่งที่วงการโบราณรู้จักดีอะพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับครับตรงนี้นะครับพูดถึงแม่เหล่าโบราณ เมื่อกี้พูดถึงโบราณละแม่เหล่าโบราณอย่างที่บอกเมื่อกี้เหล่าลุงเบื้อยนี่ก็เป็นเหล่าตั้งเดิมเนาะ
ดั้งเดิม
เหล่าดั้งเดิมมาก็ ที่บ้าน นะ ช่วงไหนที่มีแม่เหล่าของลุงเบื้อยเยอะสุด
บ้านน้องชายน้องชายเยอะมาก
มีกี่ตัว
น่าจะ รวมหลักเบาๆหลักร้อย
เลย
น้องชายน้องติ๊ก
ปัจจุบันนี้ก็หลักร้อยเยอะ
เยอะเป็นเยอะที่สุดในเขตนี้
เยอะ
แล้วก็เป็นฝูงดั้งเดิมที่ว่า รับช่วงต่อจากลุงเลื่อยกันมาแบ่งกันมา
เออลืมผมเพิ่งลืมถามไปว่าลุงเบื้อยนี่เป็นญาติยังไงหรือยังไง
เป็นลุง
เป็นลุงเลย เป็นพี่ของพ่อใช่ไหม
ครับ
อืม ต้นทีนะท่านยังอยู่ไหมทุกวันเนี่ย
เสียแล้วเสีย
อ๋อเสียแล้วใช่ไหม
นาน เสียนาน
อ๋อเสียนานแล้ว
เสียนาน
อ๋อก็เหมือนว่าไอ้ลูกชายของลุงเบื้อยก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เป็นลูกชายใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ลูกหลานแค่นี้ครับ
เออ
คือพ่อ คือพี่ชนสมัยก่อนพี่ชน ก็จะเป็นคนอยู่กับลุงเบื้อยอะไรก็เลี้ยงวัวแล้วซื้อค้าวัวอะไร พอลุงเบื้อยเสียเขาก็ยกฝูงมาเลย
แล้วลูกชายเขาไม่เอาอ่ะ
เขา เหมื
ลุงเบื้อยเองของลุงเบื้อยเองอะนะ
อนเขาไม่ค่อยชอบมีลูกครับ
เหรออ๋อไม่ค่อยชอบก็เลย
ไม่ชอบมีแต่ลูกเขา ผู้หญิงที่ว่าเขาชอบ ไม่ได้อะไรมากมาย
ถ้าเป็นลูกผู้ชายผมจะนี่เนาะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงไป ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงอ่ะเออเออเออ เออ
รับช่วงต่อมาก็จะเป็นน้องติ๊กนี่แหละ ที่ว่าดั้งเดิมเก่าๆอะไรเงี้ย
วัวดังรู้
สายเก่าๆไป
อ๋อ
เยอะมากเยอะมาก
เป็นร้อยที่บอกเมื่อกี้นะ
เป็นร้อยเยอะมาก
เออ
แล้วค่อนข้างจะ ใช้ได้
ใช้ได้ทุกตัวเลยใช่ไหม
ออกมานะใช้ได้
อยู่ไกลไหมเขา
ไม่ไกลครับ เลยบ้านมา
เหรอ อ๋อ
เลยบ้าน
อืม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 เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสไปชมได้ไหมนะ
ได้นะมาชมได้เลยพาชมชี้แต่ละตัวของตัวเอง
เออมา สะดวกไหมวันเนี้ยสะดวกไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้
ไม่ถ้าไม่สะดวกวันนี้วันหลังก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาวันนี้ได้นะ
ได้ได้ วันนี้ได้เลยครับ
เนาะก็ดูของเราของเสี่ยวัดด้วยเนาะเสี่ยวัดก่อนแล้วไปดูเราของ
ครับ น้องติ๊ก
น้องติ๊กอีกคอกหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเหล่าดั้งเดิม นะครับลูกเบื้อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ทางที่เสี่ยวัดบอกก็ ออกไปเยอะเนาะ
ออกเยอะเยอะมาก
เออโบราณออกเยอะอืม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 
เยอะมาก
เยอะมาก
ที่ว่าเราไปดังๆที่เรา ที่ว่าถ้ามาเล่นได้ดีๆเลยหลายตัวเกือบทุกตัวเลยที่ออกไปใช้ได้
อื
แต่ตำแหน่งไหนแค่นั้นเอง
ม อื
แต่ว่าจะมีชื่อมีเสียงขึ้นมาแบบว่าฮือฮาแล้วแบบ
ม
เป็นตัวเด่นๆก็ทุกปีต้องมีโพ
ต้องมีโผล่มาตัวสองตัวต้องมีแน่
ต้องมี ต้องมีแน่นอน
โอ
ต้องมีแน่นอน
้ อืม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 
ที่ว่าไอ้เล่นปะปลายได้มากอะไรเขามัน แน่นอนมีตลอด
มีตลอดอะเนาะ
มีตลอดใช้ได้แน่นอน
ใช่แน่นอนไม่มีปัญหา
แต่อยู่แค่ว่าตัวไหนจะขึ้นมาแบบไหนนะจังหวะเหมือนกันนะ
เออ จังหวะมีจังหวะไง
มีจังหวะเหมือนกันวัว
อืมอืมอืม
จังหวะจะร้านไหนเจอตัวไหนขึ้นมา
อืมอืมอืม
มันเป็นยังไง มีจังหวะเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อยู่กับค่ายไหนอะไรเงี้ย
โอ้เนาะ ถือว่าใช้ได้เนาะ
ใช่ได้
ถือว่าเราลุงเบื้อยนี่ใช้ได้เลย ตามที่รัฐวัดให้ฟังเนี่ย อืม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  ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ทาง เสี่ยวัดเนี่ย เดี๋ยวพาชมตัวนี้ก่อนเนาะ
ได้
ดูนิดหนึ่งนะว่า มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณ7-8ตัวเนาะ
ครับ
มีทั้งหมดมีแค่นี้ใช่ไหมของเสี่ยวัดที่ว่า
เนี่ยครับนี่นะครับที่ว่าชุดที่ว่ากำลังจะปั้นขึ้นมา
เสี่ยวัดกำลังจะมั่นขึ้นมา
มันปั้นขึ้นมาวัวเล็กๆไม่มีไม่ค่อยชอบวัวใหญ่เพราะว่าตรงนี้จะเป็น
ไอ้ใหญ่กว่านี้ไม่มีละ ไม่มี
ขายซะหมด
<laughs> พูดง่ายพูดง่ายเขาขายอ่ะ
<laughs> เอาง่ายๆพอเวลาเริ่มทำท่า
คนมาแบ่งไปหมดอ่ะพูดง่าย
คนมาแบ่งไปซะหมดไม่เคยเก็บไว้ใหญ่เลย
อื ม
ขายทั้งหมด
อืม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 นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชม ชม วัวลานของเสี่ยวัดตรงนี้นะครับซึ่งเป็นวัวปั้นนะพูดง่ายเนาะเป็นวัวปั้นตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชมไปชมแม่เหล่าวัวลานของเสี่ยวัดแล้วก็ทางน้องเต็กเนาะตรงนั้นซึ่งเป็นญาติแล้วก็เหล่าลูกเบื้อยทั้งหมดเนาะ
ใช่
นะครับเดี๋ยวไปชมนะครับ